สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางเด็ดๆแม่นๆมาฝากมาตอนคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ ของเฮียนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากสิบ่ได้ลงให้ หลังจากที่ยายวันบ่ได้ลงให้งวดที่แล้วก็บ่ได้ลงนะคะ แต่ว่าก็ หลุดละค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็ตามต่อนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเฮียนั่นเด้อค่ะเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆของเฮียนั่นนี่เพิ่นให้มาหางเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะสามตัวหางหนึ่งหางสองตัวหนึ่งหางเด้อค่ะพี่น้อง สามศูนย์เจ็ด แล้วก็สามสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสามศูนย์เจ็ดแล้วก็สามสองแล้วก็สำหรับเฮียนั่น เมื่อวานว่าสิลงให้แล้วก็ลืมค่ะพี่น้องค่ะทำคลิปไปแล้วแต่ว่า บ่ได้พากใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลย มาพาก อ่าเสียงใส่ให้พี่น้อง มาอ้อนวอนความเมตตาความเห็นใจเพื่อนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขสองตัวบนนะคะพี่น้องเด้อ เลขสองตัวบนของเพื่อนก็เข้าดี เข้าแม่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเอามาฝากมาตอน งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกหกนะคะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นสิมีอยู่ จากโตแล้วนี่ หกเจ็ดแปดเก้าโตค่ะพี่น้องค่ะ เลขเก้าตัวเก้าหางงวดที่แล้วเขาศูนย์สามตรงๆนะคะพี่น้องค่ะสำหรับ แอดทันนี่สิมีอยู่สองใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิ เฮ็ดลงให้อีกใบหนึ่งนะคะอันนี้สิเป็นชุดเต็มแล้วก็สิมีชุดตัดนะคะพี่น้องเด้อ ของเพิ่นชุดเต็มนี่ก็เข้าดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คันชุดตัดนี่อาจสิหลุดแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเต็มนี่เข้าดีเดินดีค่ะ อย่าทิ้งนะคะสำหรับชุดเต็มนี่ค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสาม เลขวิ่งยี่บ้านในชนเลขสองนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็จับสองใบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นของแอดดุยพลันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดดุยในงวดที่แล้วนี่ก็ หลุดค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็ตามต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทั้งสามแอดทั้งสามท่านเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนำไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมชุด อ่าใดมันอันชุดใดมันเต็มก็ตัดออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วันนำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านจ้า